เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งระแนงอลูมิเนียม U-Wall จาก Premier ครับ การหา center กลาง ซึ่งถ้าท่านไล่ไม่ตรงจะไม่ตรงกัน นวัตกรรมการติดตั้งระแนงในปัจจุบัน จะช่วยให้ช่างทำงานได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น รวดเร็วขึ้น แถมยังได้งานที่เนียบ วัสดุที่นำมาใช้ สวยงาม ทนทาน แถมยังถูกใจผู้ใช้อีกด้วยนะครับ Thaiwatsadu Channel เทคนิคงานก่อสร้างวันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งระแนงอลูมิเนียม U-Wall จาก Premier ครับช่องปูนที่ติดตั้งวันนี้ ยาวอยู่ที่ 275 เซนติเมตร เราจะตัดอลูมิเนียมขนาด 2 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 275 เซนติเมตร จำนวน 2 ท่อน เพื่อใช้เป็นคานรองรับ U-Wall โดยตัดระแนง U-Wall ที่มีความยาว 250 เซนติเมตร ขนาด 1 นิ้วคูณ 1 นิ้ว จำนวน 12 ท่อน ระแนง U-Wall 2 นิ้วคูณ 1 นิ้ว จำนวน 7 ท่อน และ U-Wall แบบแนวนอนขนาด 11.3 คูณ 2.5 เซนติเมตร จำนวน 14 ท่อน ซึ่งในการติดตั้งจริง เราสามารถใช้วัสดุทดแทนมาทำคานได้อย่างเช่นเหล็กครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้ง U-Wall เราจะทำการสร้างคานขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าหน้างานเป็นพื้นที่โล่งไม่มีคานมารองรับ โดยคานของเรานั้นจะทำการยึดไปพร้อมกับฐาน U-Wall ครับ ซึ่งเราจะใช้กล่องอลูมิเนียมขนาด 2 นิ้วมาทำคาน โดยจะเริ่มจากจุดกึ่งกลางของคาน ซึ่งคานอลูมิเนียมจะอยู่ที่ความยาว 275 เซนติเมตร กึ่งกลางของคานจะอยู่ที่ 137.5 เซนติเมตร และทำการวางฐานชิ้นงาน U-Wall ไล่จากกึ่งกลางออกไปทางซ้ายนะครับ และทางขวา เพื่อทำการวัดจำนวนฐานที่จะใช้ทำการยึดคานกันครับ เมื่อวางเรียงฐาน U-Wall จนเต็มคานแล้ว เราจะทำการยิงสกรูเพื่อยึดฐาน U-Wall เข้ากับตัวคาน โดยจะยึดจากทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ วิธีการยึดนั้นเราก็จะยิงสกรูที่ช่องตบ U-Wall ช่องแรก และยิงสกรูที่ช่องตบ U-Wall ที่มีขาเกี่ยวสำหรับเชื่อมฐาน U-Wall ให้ติดกัน ยิงต่อกันไปเรื่อยๆ เมื่อเรายึดฐานกับคานไปได้สัก 2-3 ฐาน แล้วค่อยนำมาเรียงต่อกันใหม่ เพื่อให้สะดวกสำหรับการติดตั้งฐาน U-Wall เข้ากับคานครับ พอเราทำการยึดฐานเข้ากับคานจนถึงฐานตัวสุดท้าย เราจะเห็นว่าฐานของเรานั้นมีขนาดที่ยาวกว่าคาน เราจึงต้องการวัดขนาดฐานตัวสุดท้าย แล้วทำการตัดฐานให้เท่ากับขนาดของคานที่เหลือครับ เมื่อเราได้ฐานที่ขนาดพอดีกับระยะคานที่เหลือแล้ว จึงยึดฐานตัวสุดท้ายเข้ากับคาน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งฐาน U-Wall ครับ หลังจากที่เรายึดตัวฐานของ U-Wall เข้ากับคานเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาคานยึดเข้ากับโครงสร้างเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ ยึดโดยการประกอบของตัว U-Wall นะครับ U-Wall จะมีเขี้ยวนะครับ U-Wall จะมี3ขนาดที่ได้ถูกคำนวณมาตามแบบแล้ว ประกอบของตัว U-Wall เข้ากับฐานของ U-Wall ดังนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระแนงอลูมิเนียม U-Wall จาก Premier จะแสดงให้เห็นถึงความสวยงาม เนียบออกแบบได้หลากหลาย เพราะวิธีการติดตั้งเรามีการซ่อนสกรูด้วยเส้นของ U-Wall เข้าไปปิดกับฐาน U-Wall ที่ปิดกันพอดี ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของเรานะครับ สิ่งสำคัญที่ช่างควรคำนึงถึงคือการหา center กลางของการยึดฐาน U-Wall เมื่อเราได้ center กลางแล้ว วิธีการยึดชิ้นต่อไปไล่จาก center กลางไปซ้ายให้จบ แล้วก็กลับมาไล่ center กลางไปหาทางด้านขวา ฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ ซึ่งถ้าท่านไล่ไม่ตรงการยึด U-Wall สำหรับคาน1กับคาน2คือด้านบนกับด้านล่างจะไม่ตรงกัน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่ช่างควรคำนึงถึงอย่างมากๆนะครับในการติดตั้ง การดูแลรักษานะครับ เพียงแค่ท่านใช้น้ำเปล่า ฉีดล้าง แล้วใช้แปรงขนนุ่มๆในการขัด สิ่งที่คำนึงถึงคือต้องหลีกเลี่ยงการโดนสารระเหยต่างๆนะครับ หากผู้ชมสนใจระแนงอลูมิเนียม U-Wall จาก Premier สามารถหาซื้อได้ที่ Thaiwatsadu และ BNB Home ทุกสาขารวมทั้งช็อปออนไลน์ได้ที่ Thaiwatsadu.com ถ้าหากต้องการหาช่างติดตั้ง สามารถติดต่อช่างจาก VFix ได้ที่ 1308 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมสาระดีๆ จาก Thaiwatsadu Channel เทคนิคงานก่อสร้างสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ